หน้าตาสดใสสุมือคืออายโอ้พี่น้ากล้องใจเย็นเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะใจเย็นเด้อค่ะหนูนี่ค่ะ <laughs> กินแซ่บกินนัวพ่อแม่เลี้ยงมาดีเนาะค่ะเนาะ การอ้วนบ่ได้เป็นปัญหาเลยค่ะอ้วนอยู่แล้วค่ะหนูหนูเลยบ่ย่านความอ้วนแหม่ค่ะเก็บอาการว่าซั่นเอาคุณศิลสิทธิ์เขามาทั้งที่ หนูก็เก็บอาการบ่อยู่แล้วหนูนี่ค่ะ สระแอจุดจุดจุดนอนหนูค่ะหนูก็นอนเด็กคือกันค่ะนอนเด็กเพราะคนบางคนค่ะเอ้า <laughs> บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมี ผัวแล้ว <laughs> บ่แม่นแฟนค่ะอายได้ยินบ่ทำน้องนอนดึก ฟังไว้เด้อค่ะอย่าจีบค่ะแฟนน้องแฟน แฟนน้องว่าสั่นแฟนขี่ของหนักเสาธงที่ว่าตรงยังบ่มั่นคงเท่าความมักอายอายคือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้วันนี้ ไล่สดก็อยากไล่ลูกก็ต้องเลี้ยงเอามาเขาไล่สดน้ำกันค่ะน้องบอกว่าอย่าแกงบอกเจ้าของเองนี่ค่ะเก็บอ้ายในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า คิดฮอดแต่กอดบ่ได้อ้ายมาหยังตอนนี้ หนูกำลังร้องเพลงใจเย็นค่ะบอกในแชทเดี๋ยวบอกค่ะ <laughs> โอ้ยหนูเขินอาย ขึ้นฮอดแต่กอดบ่ได้เบิดโควิดค่ะเบิดโควิดห้ามตัวเด้อค่ะห้ามตัวขึ้นฮอดกะบอกขึ้นฮอดถ้าโควิดซาครับ ถึกใจไรคำกอดบลูทูธค่ะ ขวาซ้ายค่ะ นิ้วก็สีสั่นๆเนี่ยเด้อค่ะ <laughs> เออนักร้องเขินแล้วเขินอีหลีค่ะบ่ได้ตัวเด้อสิคือสีตัวไปเห็นหยังเขินอีหลีเนาะ <laughs> หวีผมเอาบ่คะน้องหวีบ่มีค่ะหวีหนูเสีย หนูก็เลยบ่ซื้อหวีใหม่ <laughs> เป็นคนปกติคือกันกับทุกๆคนเนาะค่ะแค่ร้องเพลงค่ะทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันสร้างเขาเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าเด็กกัดกับบ่ปล่อยคือกันเด้อค่ะ <laughs> หยอกค่ะหยอกอ่อนโยนแต่อย่าอ่อนแอค่ะจมไปค่ะเล่าบ่ผิด มีความเข็มกัดติดข้อเสือติดเองค่ะมันข้อกว้าง <laughs> เออมีคนบอกค่ะ <laughs> อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เจอแล้วบอกค่ะน้องเจอแล้วค่ะอยู่น้ำส้มจางเอื่อยติ จางโอ้ <laughs> ร้อยหนึ่งออกจากไรจางเองค่ะโอ้ ผีเน่ากล่องก็เบื่อหนูนี่ ผู้ฮักเฮาเขาถึงมาติดตามเฮาหนูคิดแบบนี้ค่ะจมเก่งคือน้องแม่นค่ะจมเก่งคือหนูขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะ